น้อง มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ใส่ไก่จ้ะพี่น้อง มีลูกโดดนำจ้า และก็หมูปิ้งค่ะ หมูย่าง ผักแกล้มก็ขิงค่ะ ผักในสวนน้อยเฮาคือเก่า น้อยเบิ่ง ติบข้าวน้อย เป็นตาซังบ่พี่น้อง ติบข้าว เมือบ้านนั่นซื้อมาแต่ตลาดลาวจ้ะพี่น้อง ติบข้าวน้อยนี่ กินเบิดนี่ก็นอนพอดีพี่น้อง มาจ้ะมา หิวพี่น้องหิว เฮ็ดเวียกแล้วก็หิวบัดนี้ ใส่ไก่ ใส่เห็ดนำจ้ะ ใส่เห็ดเผิ้งหวาน หมกหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ใส่ไก่พร้อม กัดลูกโดดนำพี่น้อง เครื่องกระติบข้าว กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวเนาะ มาเด้อ มาเด้อ นี่จ้ะ มาพี่น้องมา เต็มเลยล่ะ ใส่ไก่หลายโพดพี่น้อง ใส่ไก่ ไก่ครึ่งโต มา มา มากินนำกันพี่น้อง เห็ดหลายๆ เห็ดเผิ้งหวานสามารถกินให้มันเบิดแล้วพี่น้อง จะได้ไปเก็บใหม่จ้ะ เห็ดเลยเริ่มออกแล้ว เห็ดแลน เห็ดแลนนี้พี่น้อง หากินแต่ตอนหน่อไม้ หมูย่างนุ่มๆ ขิงอ่อนจ้ะพี่น้อง จักหิวบ่หิว สิเบิดติ๊บแล้วพี่น้องข้าวอะ กินแต่ข้าวกับอยู่คือเก่าบัด ใส่ลูกโดดหลายๆ พี่น้องเอ้ย พริกเผ็ดเผ็ดเผ็ด พริกก็มาจากบ้านเฮา เอามาใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง เผ็ดทั้งขิง เผ็ดทั้งอันบักพริกบัดนี้ เอ้า หมกใส่น้ำออเจาะจ้ะพี่น้อง หากินแต่กระดูกมันแล้วไก่เนาะ พี่น้องได้หยังกินเที่ยงเนาะ เบิดติ๊บแล้วพี่น้องข้าว นี่จ้ะพี่น้อง ลูกโดด ใบบักกูดอ่อนๆเก็บมาแต่บ้าน ไปเมืองไทย ยามใดก็สิเก็บมาใส่เอามาใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เฮือนอยู่เมืองไทยมีต้นบักกูดต้นหนึ่งจ้ะพี่น้องปลูกไว้ ยามกลับมาก็เด็ดมาจ้ะ มันเป็นมะกรูดพันธุ์น้อยจ้ะพี่น้องเนี่ยพันธุ์แบบเนี้ย พันธุ์น้อยพันธุ์โบราณจ้ะ หอมหอม พันธุ์โบราณจ้ะปลูกไว้10ตั้งแต่ ปลูกไว้ตั้งแต่ ซื้อบ้านเนาะจ้ะซื้อบ้านปั๊บก็ได้ปีหนึ่งก็เอาลงปลูก ต้นสิบ่ใหญ่พี่น้องต้นสิแบบ บ่ใหญ่จ้ะต้นบ่หันมันสูง เอาใส่กระถางไว้บ่ตายจ้ะพี่น้อง กลับเมื่อยามใดก็ ถึงสิ6 เดือน7 เดือนกลับเมื่อยามใดเพิ่นก็แตกขึ้นมาก็เฮาเมื่อเฮาก็ตัดกิ่งแล้วก็แตก เมื่อปีหนึ่งจักเทื่อก็ตามบ่ตายจ้ะพี่น้องบ่มีบ่รดน้ำก็บ่ตายบ่งามแต่ก็บ่ตาย ดีกว่าไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาก็เอามานำจ้ะ โอ้ยแซ่บ งวดสุดท้ายจะพักอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บอีกจักสองเทื่อมั้งกะ สิเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าแต่เว้า อิ่มลมบ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ยั่วๆจ้ะยั่วๆลูกโดด คำนี้เพื่อพี่น้องจ้ะ ยังจะตอนไกล กินข้าวอิ่มแล้ว น้องหลายพ่อใหญ่สิพาไป ซื้อกระถางต้นไม้พี่น้อง เพิ่นสิมาปลูกหยังเพิ่นบุนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวไปเบิ่ง เพิ่นสิไปซื้ออัน อิหยังเพิ่นหลายอย่าง ไปซื้อของมา เพิ่นสิเปลี่ยนกระถางใหม่เพิ่น เพิ่นสิเอาดอกไม้ลงของเพิ่นมั้ง ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังมาดอก ห้างสงสัยมื้อนี้คนสิหลายมั้งเนาะ เป็นวันหยุดพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ กับเด็กน้อยปิดโรงเรียนนำ อยากไปเก็บเห็ดก็อยากไปพี่น้อง พอเบิ่งสิได้ไปเก็บเห็ดบ่หรือสิได้อันไปไสพี่น้อง พี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ เบิด เหลือแต่ไก่พี่น้อง หมูปิ้งก็บ่ได้กินเลย กินแต่อันหมกหน่อไม้ กินขิงไง จักบาท ชีวิตในต่างแดนบ่มีหยังหรอกพี่น้อง ทำงาน วันหยุดก็ทำงานบ้าน ซักผ้าแหน่ ล้างถ้วยล้างจาน เมี้ยนเฮือน บ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดพี่น้อง เป็นหน้าที่ของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ โอเคล่ะพี่น้อง สิลงไปเอาผ้าจ้ะ ซักผ้าไว้พี่น้อง เผ็ด เจอกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม รับฟังเนาะจ้ะ จากที่ลงคลิปไป หรือว่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแหน่เด้อจ้า หรือว่าช่องมาดามโพธาตุพนมไปติดสแปมไผก็ปล่อยออกมาแหน่เด้อจ้า บ่ได้ตั้งใจ บางทีก็เน็ตแหน่แม่นหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากช่องไลค์แหน่เด้อค่ะ เพิ่งไลค์ไปได้สี่ครั้งจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สู้ๆ ค่ะ